สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หนูจะเอ่อรีวิวขนมอินเดีย อันนี้ อันนี้หนูซื้อร้านขนมแถวบ้าน วันนี้หนูจะเอ่อหนู and Sam ชิม Let's begin.
มีกี่ชิ้น
หก
เวลาชิมก็ชิมชิ้นเดียวก็พอมั้ง
อ้วน
เหลืออีกหลายกล่อง
ชิม
อร่อย
อร่อยอย่างเดียวเลยเหรอ อืม อืม รสชาติเป็นไง
รสชาติหวานหอม
หอม
หอมมีไรที่
หอมอิไลจี้เขาใส่อิไลจี้ใช่ไหม
อืมใส่น้ำตาลมาก
หวานมากเลยเหรอ
ๆอืมอ้วนห้ามกิน
เออ นั่นแหละ ทำไมแม่ไม่ถึงถึงไม่ร่วมรีวิว เพราะขนมหวานเนี่ยเด็กๆกินกันเถอะ คนแก่เขาไม่กินกันหรอก อันนี้เป็นแบบกล่องแรกนะคะ เป็นขนมแถวบ้าน ก็คือเราจะพูดว่าไงอ่ะ มันไม่ได้มียี่ห้อ คือขายขายในร้านขนมหวานเนี่ยนะคะ ทั่วๆไป ชิ้นละสิบห้ารูปี ก็ตกประมาณหกบาท ราคาหกบาทนี้ต้องย้ำนะคะว่าในอินเดียเท่านั้น ถ้าไปถึงไทยแล้วไม่รู้เท่าไหร่
อันนี้ยี่ยี่ห้อเดียว same same
อันเขาเรียก
ยี่ห้อเดียวกัน
อืม ยี่ห้ออะไรลูก
เอ่อฮัลดีราม
ฮัลดีรัม
อืมอันนี้ almond and pistachio
อืม อัลมอนด์กับถั่วพิต้า
อันนี้อิไลจี
อ่าโอเค ชิมสิว่ามันต่างกันยังไง แซมมองตาเป็นมันเลย สังเกตปากน้องแซมนะครับ อืม ที่เลือกรีวิวขนมนี้เพราะว่าพักนี้น้องแซมชอบกินนะคะ น้องแซมเขาจะชอบขนมหวานเป็นพักๆ ซีซั่นนี้ชอบขนมนี้พอเปลี่ยนไปอีกสักสามเดือนเปลี่ยนไปชอบขนมอย่างอื่น ไม่รู้ตอนมีแฟนจะเปลี่ยนเหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะช่วยดับบ้า
โอเค Soan Papdi ปาปรี อุ้ยแกะง่ายอ่ะ อัลมอนด์เต็มเลย ไหนบอกอิไลจี้อ๋ออันอันโอเค อันนี้หน้าถั่วนะคะ อืมแล้วใช้ช้อน
हाथ से पकड़ो। อืม
อืม
อันนี้ soft มาก นิ่ม
อันนี้อันนี้ร่วนมากเลยใช่ไหม ไอของที่ซื้อมาจากร้าน
เอ๊ะ
อืม
มันก็
ความร่วนของขนมนะคะ สังเกตดู
รสชาติพอดีพอดี
อันนี้ดีกว่าไหม
อืม
อร่อยกว่าไหม
หอม พิตาชิโอ
หอมถั่วพิต้า
อืม
ไม่แล้ว texture อะ texture
It's really soft. มันนิ่มกว่า
นิ่มกว่าของร้านแถวบ้าน ร่วงมากเลยอ่ะ แหม น่าเอามาใส่โรตี กินเป็นโรตีสายไหม
Bikaji Elaichi flaky sweet with pistachio and almonds.
อืม
เละตุ้มเป๊ะ
โอ้ อันนี้น่าจะแตกมากกว่า ตักมาหน่อยนึงอ่ะพอแล้ว
हम्म, इसमें से दे दो।
ดูทำหน้า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
โอ้ ยี่ห้อนี้ไม่อร่อย ยี่ห้ออะไรนะ
บิกาจี
บิกาจี
นี่อย่าไปชิมหน้าร้านเขานะ คนขายมองหน้าเลยนะชิมแล้วทำแบบแหวะอย่างเงี้ย อ่ะ ห่อสุดท้าย
นี่ยี่ห้อทอลลิรัมबहुत लगा चोट लगा तेल तेल है पूरा।
แต่ว่า
อีกแล้วน้องแซม
กระทุดครับ
เป็นไง อร่อยที่สุดใช่ไหม
อืม
อืม อีที่ไม่น่ากินที่สุดนี่แหละ อร่อยที่สุด
ในสี่กล่องนี้หนูชอบ นี่
ชื่ออะไร
Haldiram Soan Papdi almond and pistachio pistachio
แล้วน้องแซมอ่ะ โอ้ทั้งสองคนก็ยังให้ฮาลดีรัม คือรสชาติดีที่สุด ของร้าน local
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
นี่พอดีพอดี
บิกาจี้ไม่ชอบ
อืมไม่ชอบอืม
โอเค
เอฟ ซี เวลาซื้อ Soan Papdi ซื้อยี่ห้อฮัลดีรามค่ะ อร่อยที่สุด หมดแล้ว กินแล้วหมดแล้วชิมแล้ว
ชิม
อร่อยแล้ว ดีใจแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย